สวัสดีครับ ผม บี บี ที Gamer วันนี้จะมา อัดคลิปนะฮะ เหมือนเดิมเลย จัดไป มาดูเลยนะฮะ อย่าข้ามนะฮะ ให้ทุกคนทายว่าผมจะ เอ่อ สร้างอะไร ทายมาเลยฮะผม ทายมาเลยในคอมเมนต์ด้านล่าง ทายมานะครับ อย่า อย่าข้ามขี้โกงไปดูเมนต์นะเนี่ย อย่า อย่า อายอะไรวะ อย่าข้ามวิดีโออ่ะ เอาเนี่ยทายเลยเนี่ย รั้วตัวอะไร ให้เดาแล้วนะเนี่ย ดูก็น่าจะรู้ละ ไม่ต้องทายก็ได้ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย วันนี้มาอารมณ์ดี มาอารมณ์ดี ตรงนี้ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีเสียงรบกวนความภัยเหมือนเดิม โอ้ย สร้างผิดซะแล้ว สร้างผิด สร้างผิด โอเค โอ้ ผิดผิด พลาดบ่อยนะฮะ เล่นไม่ค่อยเป็น โอเค สองตัว นี่ไง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ